ขณะเดียวกันนะคะที่หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 35 ได้จัดกำลังพลรุดช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากเหตุก้อนหินขนาดใหญ่ไหลลงจากยอดเขามาทับบ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหายอย่างหนักในพื้นที่อำเภอท่าสองยางจังหวัดตากโดยที่เกิดเหตุคือบ้านเลขที่ 79 บ้านบอลูโคหมู่ที่ 1 ตำบลท่าลองยางซึ่งเป็นบ้านของนางมือหรีเสือสุจิตได้รับความเสียหายจึงนำกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลท่าสองยางแล้วก็ผู้นำชุมชนไปเข้าให้การช่วยเหลือผู้ประสบภัยในทันทีเบื้องต้นนะคะพบว่าตัวบ้านเนี่ยถูกหินขนาดใหญ่กระแทกกับผนังไม้ไผ่เสียหายแต่ว่าโชคดีที่ระหว่างเกิดเหตุเองเนี่ยไม่มีผู้อาศัยอยู่ในจุดดังกล่าว ทั้งนี้เองค่ะเจ้าหน้าที่ได้ใช้อุปกรณ์เครื่องมือเข้าสกัดก้อนหินขนาดใหญ่ให้มีขนาดเล็กลงก่อนที่จะขนย้ายก้อนหินออกจากพื้นที่พร้อมกับรื้อถอนโครงสร้างเสาแล้วก็ผนังไม้ไผ่ของบ้านออกเพื่อเตรียมช่วยเหลือซ่อมแซมปรับปรุงอย่างไรก็ตามได้มีการแจ้งเตือนประชาชนด้วยนะคะว่าต้องเฝ้าระวังเนื่องจากตอนนี้ยังคงมีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องอาจทำให้ดินอุ้มน้ำไม่ไหวเกิดการพังทลายทำให้ต้นไม้ใหญ่และก้อนหินไหลลงมาทับบ้านเรือนเสียหายแบบนี้ได้อีกค่ะ